มองหาร้านเติมเกมดีๆกันอยู่ใช่ไหมล่ะ นี่เลย KOPay ร้านบริการเติมเกมราคาถูกที่สุดสะดวกและยังปลอดภัย การันตีคุณภาพจากผู้ใช้งานจริงกว่า 100,000 ราย เติมถูกเติมไวตลอด 24 ชั่วโมง และก็สามารถเติมได้เองผ่านทางเว็บไซต์ของทาง KOPay ได้เลย แล้วต้องบอกเลยว่าปลอดภัยหายห่วงแน่นอน เพราะใช้แค่ UID เพียงอย่างเดียว แถมถ้าใช้โค้ด justinated เนี่ยยังจะได้ส่วนลดแถมอีกด้วยนะ เติมได้หมดไม่ว่าจะเป็น Genshin หรือว่า Star Rail ก็มีให้พร้อม ลิงก์ของทางร้านอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปเลย อย่าลืมนะ เป๊ะคุ้มเป๊ะฉลาด ต้อง KOPay ทีเดียวเลยนะ อ่ะมาช่องแชทนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มจากรีวิวตู้กาชาในรอบนี้กันก่อนละกันนะครับ ก็ตู้กาชารอบนี้นะครับ 4.8 เนาะก็มีตัวละคร 5 ดาว 2 ตัวใช่ไหมครับ ก็คือจะมีนาเวียกับ Nilou นะครับ ก็ต้องบอกว่า 2 ตัวละครนี้หลายๆคนก็น่าจะพอรู้แล้วแหละว่า power level ตัวละครประมาณไหนใช่ไหมครับ ก็ถือว่าเก่งทั้งคู่เลยนะครับเริ่มที่นาเวียก่อนนะครับ นาเวียเป็นตัวละครที่ลักษณะการเล่นจะเป็นการกด ulti ใช่ไหมครับ เป็นการกด ulti เพื่อเก็บ stack skill E ให้เขานะครับ แล้วก็รวมถึงการตกผลึกจากนอกสนามด้วย พอเราได้ผลึกปุ๊บ หรือว่าเรากด ulti ไปปุ๊บเนี่ยนะครับ skill E เขาจะมีการเก็บ stack ขึ้นเรื่อยๆ แล้วพอมันเก็บเต็มเราก็จะสามารถยิง skill E ออกไปในรวดเดียว แล้วก็ทำ damage ก้อนใหญ่ได้ใช่ไหมครับ ก็จะเป็นทรงๆประมาณนั้น ซึ่งนะครับโดยรวมแล้วก็ถือว่าเป็นตัวละครที่มี damage ดีนะครับ โดยภาพรวมแล้วถือว่าเป็นตัวละครที่มี damage ดีมากๆ ตัวหนึ่งเลยนะครับ เพียงแต่ว่าปัญหาของตัวละครตัวนี้ก็อยู่ที่ตรงนั้นแหละนะครับ ตรงที่ mechanic gameplay ของตัวเขาเลยก็คือเป็นตัวละครที่ค่อนข้างพึ่งกับ skill E หนักมากๆนะครับ แล้วก็ damage อยู่ที่ก้อนเดียวเนาะก็คือจะเป็นในส่วนของ skill E ของเขาเป็น front load damage ก็คือ damage ของตัวละครจะมาจากตอนต้นที่เราเล่นก็คือ front load ใช่ไหมก็เลยทำให้ถ้าคุณสามารถใช้ประโยชน์จาก skill E ตรงนั้นได้เยอะนะครับก็จะถือว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ดีมาก แต่ว่าถ้าคุณไม่สามารถใช้ประโยชน์จาก skill E ตรงนั้นได้เยอะมากพอ ก็จะกลายเป็นตัวละครที่ทำ damage ได้ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับยกตัวอย่างเช่นในกรณีที่เราเจอกับ monster หลาย ๆ ตัวใช่ไหมสมมติว่าเจอ monster 2-3 ตัวอะไรเงี้ยใช่ไหมครับ ถ้าเราสามารถ pack monster ได้ monster รวมๆกัน 3 ตัว แล้วเราสามารถยิง monster ทั้ง 3 ตัวนั้นได้พร้อม ๆ กัน damage โดยรวมของเราก็จะค่อนข้างแรงแบบแรงมากๆเนาะยิงทีหนึ่งแสนถึง 200,000โดน monster 3 ตัวทีเดียวก็ 600,000 damage อะไรเงี้ยก็คือแรงถูกปะแต่ว่าในกรณีที่เราแพ็คไม่ได้ใช่ไหมครับมีหลุดไปบางตัวหรือว่ายิงได้แค่ตัวเดียวอะไรเงี้ย damage ก็จะตกลงเหลือแค่แสนเดียวถึง 200,000อะไรเงี้ยเนาะก็หายไปเลย 400,000 damage อะไรเงี้ยนะครับแล้วการโจมตีปกติของเขาก็เรียกได้ว่า damage ก็จะน้อยลงมาหน่อยเนาะเป็นสัดส่วนที่น้อยลงมาก็ใช้ในการเคลียร์มอนใน part ที่เหลือได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับก็เลยเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ค่อนข้างต้องพึ่งฝีมือในการเล่นประมาณนึงโอเคแหละมอนเดี่ยวคงไม่เป็นอะไรมากนะครับ rotation ตรงไปตรงมาเป๊ะๆเลยนะครับแต่ว่าพอเจอมอนเยอะๆมอนที่ดิ้นไปดิ้นมาจะเริ่มมีปัญหาแหละนะครับผมก็อันนี้ก็คือจะเป็นโดยภาพรวมของตัวละครตัวนี้นะครับแล้วก็ในแง่ของการ pack monster นะครับตัวนาเวียเองก็ด้วยความที่เขาเป็นตัวละครธาตุหินใช่ไหมก็ synergy ในการเล่นกับตัวละครธาตุลมก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่อยู่แล้วถูกไหมครับเพราะว่าลมไม่สามารถลดต้านทานธาตุหินได้อะไรเงี้ยเราก็ไม่ค่อยอยากจะใส่เข้ามาเท่าไหร่อะไรประมาณนี้เนาะเพราะงั้นก็เรื่องการ pack mon ก็ต้องแพ็คมือเอาไม่ใช่ว่าเราสามารถเอาตัวละครธาตุลมมารวบได้ ก็เลยเป็นตัวละครตัวหนึ่งเนาะที่พอจอมองว่าก็เล่นง่ายแหละ แต่ว่าในบางสถานการณ์ก็ต้องอาศัยฝีมือในการเล่นหน่อยอะไรเงี้ยอาจจะไม่ใช่ตัวละคร no brain ขนาดนั้น ประมาณนี้นะครับผมก็อ่ะอันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของนาเวียแต่โอเคนะโดยรวมแล้วก็ถือว่าเป็นตัวละครที่เก่งนะครับแค่ว่าในบางสถานการณ์ต้องระมัดระวังนิดนึงในสถานการณ์ที่ monster เยอะๆ monster ที่ดิ้นไปดิ้นมาอะไรเงี้ยก็จะค่อนข้างเซ็งนิดนึงนะครับ อ่ะต่อมานะครับมาดูที่ในส่วนของ Nilou กันบ้าง Nilou ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เก่งอีกเหมือนกันนะครับหลายๆคนก็น่าจะพอรู้แล้วแหละว่าเก่งแค่ไหนใช่ไหมครับก็เป็นตัวละคร buff ปฏิกิริยาธาตุ Bloom นะครับเมื่อก่อนนี้ถ้าไม่มี Nilou เนี่ยจะเรียกได้ว่า Bloom เป็นอะไรที่ไม่น่าเล่นเลยเนาะก็คือทั้งในส่วนของ damage ก็เบาใช่ไหมครับ AOE ก็ไม่กว้างแล้วก็อีกหนึ่งแง่ก็คือมันระเบิดช้าด้วยถูกปะเพราะมันกว่าจะระเบิดทีมันใช้เวลานานมากๆถ้ามาเฟืองในสนามไม่เกินกว่า 5 ก็จะไม่ระเบิดหรือว่าไม่งั้นก็ต้องรอระยะเวลาเอาเท่านั้นอะไรเงี้ยใช่ไหมครับก็ Nilou เข้ามาแก้ปัญหาตรงนี้ก็คือทำให้ Bloom สามารถเล่นได้ โดยการเพิ่ม AOE โดยการลดระยะเวลานะครับให้มาเฟืองมันระเบิดได้เร็วขึ้น แล้วก็ทำให้มาเฟืองโดยภาพรวมแล้วมี damage ที่แรงมากขึ้น ก็เลยทำให้เป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าเล่น แล้วก็ด้วยความที่มี AOE ที่สูงใช่ไหมก็เลยทำให้รับมือกับมอนหมู่ได้เก่งมากๆเลยทีเดียวนั่นเองนะครับแต่ว่าก็นำมาซึ่งปัญหาของ Nilou เหมือนกันว่าโดยภาพรวมแล้วตัวละครตัวนี้ค่อนข้างจะพึ่งในเรื่องของ damage Bloom หนักมากๆ damage ส่วนตัวไม่ค่อยมีนะครับหมายถึงว่า damage ธาตุน้ำธาตุไม้อะไรเงี้ยตัวละครในทีมจะไม่ค่อยมีอะไรพวกนั้นเท่าไหร่ส่วนใหญ่เราจะพึ่งแค่ damage Bloom นั่นหมายความว่าการเล่นคู่กับตัวละครที่มีความสามารถในการแปะธาตุเก่งๆเลยเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับตัวละครตัวนั้นคือไนดะนะครับ Nilou ที่มีไนดะกับ Nilou ที่ไม่มีไนดะเนี่ยคือต่างกันแบบคนละเรื่องนะครับถ้าณตอนนี้เนาะถ้าคุณเป็นผู้เล่นใหม่อะไรแบบนี้ถ้าคุณเปิด Nilou มาเพราะว่าหลายๆคนบอกว่าเป็นตัวละครที่เก่งมากๆอะไรเงี้ยก็ในอนาคตอันใกล้คุณอาจจะต้องเปิดไนดะเพิ่มเติมอีกหนึ่งตัวด้วยไม่ว่าคุณจะชอบหรือไม่ชอบก็ตามนะครับเพราะว่าทีมมันค่อนข้างจะต่างกันเยอะจริงๆหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่ามันก็เล่นกับ DMC กับโคเล่ได้ก็ใช่ก็เล่นได้แต่ว่าโดยรวมแล้วไม่ดีเท่าไนดะอยู่แล้วแล้วก็เป็นการกำหนดอยู่ในวงแคบๆของเขาด้วยนะครับทำให้ทีมของ Nilou ที่เป็นทีม AOE ที่อยากจะไปรับมือใจเจอกับ monster แบบไหนก็ได้อะไรเงี้ยมันโดนจำกัดพื้นที่ลงนั่นเองนะครับอันนี้เป็นปัญหาข้อแรก Nilou มีปัญหาอีกหนึ่งข้อคือเวลาที่ด้วยความที่เขา specific เรื่องธาตุเนาะก็คือใส่ได้แค่ธาตุไม้กับธาตุน้ำเท่านั้นก็ทำให้ในบางครั้งที่คุณเอาไปเจอแบบคุณอาจอยากจะเอาทีมนี้ไปเจอกับสถานการณ์ AOE จริงๆแหละแต่ว่า monster ในบาง wave ดันมีเรื่องของน้ำแข็งเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเจอ monster ติดโล่น้ำแข็งบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยนะครับมันจะทำให้จังหวะนั้นช้าเพราะว่า มาเฟืองของ Nilou ในกรณีที่คุณเอาไปเจอกับโล่น้ำแข็งมันระเบิดได้ค่อนข้างยากนะครับคือไม่เชิงว่าระเบิดไม่ได้หรอกแต่ว่ามันใช้เวลาในการระเบิดค่อนข้างนาน นะครับประมาณนั้นแต่ว่าโดยรวมคือดีถ้ามันมีน้อยสถานการณ์มากๆแหละที่คุณจะเจอกับโล่ธาตุน้ำแข็งนะครับไม่ค่อยเจอบ่อยเท่าไหร่ถ้าสมมติว่าเป็น content มอนหมู่อะไรเงี้ยยังไงซัน Nilou กินเรียบนะครับไม่ว่าจะเป็นมอนดิ้นไปดิ้นมาเยอะแค่ไหนก็ตาม Nilou กินเรียบจริงๆนะครับก็ประมาณนั้นเนาะแค่ว่าก็ระวังนิดนึงละกันว่าถ้าสมมติว่าจะเปิด Nilou จริงๆเนี่ยก็อยากให้มีไนดะด้วยนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นส่วนตัวละครสีดาวในรอบนี้นะครับก็จะประกอบไปด้วยคิราระใช่ไหมครับตัวคาเว่แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นหนิงกวงเริ่มที่คิราระก่อนนะครับโดยรวมแล้วทอจอมองว่าก็คิราระเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่โอเคนะหนึ่งก็คือด้วยความที่เขาเกิดเป็นตัวละครธาตุไม้ด้วยแล้วแหละนะครับปฏิกิริยาธาตุไม้ยังไงซะมันดีอยู่แล้วเพียงแต่ว่า เขาเรียกอะไรประโยชน์ของคิระระเมื่อเทียบกับตัวละครตัวอื่นโดยภาพรวมแล้วเช่นในส่วนของเหยาเหยาอะไรเงี้ยหรือว่าตัวละครธาตุไม้อื่นๆที่ไม่ว่าจะเป็นตัวละคร5ดาวอะไรเงี้ยนะครับก็ค่อนข้างจะน้อยกว่าตัวละครพวกนั้น คือจะบอกว่าเราเอาตัวละคร4ดาวไปเทียบกับตัวละคร5ดาวไม่ได้ก็ไม่ถูกสักเท่าไหร่เนาะเพราะว่ายังไงซะตัวละครใน Genshin Impact เราใส่ได้ 4 ตัวอยู่แล้ว ซึ่งมันก็ไม่ได้fix อยู่แล้วว่าใส่ 5 ดาวได้กี่ตัว 4 ดาวได้กี่ตัวอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเพราะงั้นก็ถ้าสมมติว่าตัวละครมันไม่ได้ดีมากขนาดนั้น เราก็ไม่ได้อยากอาศัยเท่าไหร่นะครับ ซึ่งนั่นแหละก็เลยโดยภาพรวมแล้วก็ไม่ได้เก่งเท่ากับตัวละครหลาย ๆ ตัวนะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วก็พอจะมีที่เล่นอยู่แล้วก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับ มีหลาย ๆ จุดหลาย ๆ ที่คิราระสามารถทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับคิราระนะครับก็เป็นต้องบอกว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งนะครับที่มีความสามารถในการสร้างโล่ใช่ไหมครับกด skill E ใช่ไหมครับก็สามารถสร้างโล่ขึ้นมาได้ใช่ไหม ปัญหาของตัวละครตัวนี้หลัก ๆ แล้วจะเป็นเรื่องของการแปะไม้นะครับคือเป็นตัวละครที่หลักๆ แล้วที่ Constellation ที่ต่ำกว่า Constellation 4 ลงไปใช่ไหมครับ จะเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ค่อนข้างแปะไม้ front load ค่อนข้างหนักนะครับ คุณกด E คุณกด Q ใช่ไหมครับ ก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะมีการทิ้งลูกบอลไว้บนพื้นใช่ไหม ซึ่งตรงนั้นแหละก็คือการแปะไม้ทั้งหมดของตัวละครตัวนี้แหละในกรณีที่คุณไม่มีสีที่มากกว่านั้นใช่ไหมครับ ก็เลยทำให้ในบางทีมเนาะ เช่นแบบว่าทีมที่เล่นกับเรื่องของปฏิกิริยาธาตุไม้นะครับ เช่นแบบว่า Hyperbloom Burgeon ต่างๆ นานาอะไรเงี้ย คิราระจะเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ให้ปริมาณธาตุไม้กับเราค่อนข้างน้อย คือมันอาจจะให้เยอะนั่นแหละ ก็คือมันให้แต่ว่ามันให้มันทีเดียวรวดรวดเดียวใช่ไหมครับ ซึ่งปฏิกิริยาธาตุที่เป็น Bloom Burgeon อะไรพวกนี้เขาไม่ได้อยากได้แบบนั้น เขาอยากได้การแปะไม้ที่เป็นระยะระยะเป็นมากกว่า เพราะว่า bloom ที่เราสร้างมาในรวดเดียวเนี่ย มันไม่เกิดประโยชน์อะไรถูกปะมันสามารถ trigger ได้ทีละ 2 ลูกเท่านั้น เพราะงั้นก็โดยรวมแล้วก็เลยเป็นตัวละครที่ค่อนข้างแปะไม้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในกรณีที่เราไม่ค่อยมี constellation นะครับแต่ว่าเรื่องโล่นะครับ เรื่องโล่ของตัวละครก็ถือว่าเอาไปใช้ประโยชน์ได้ในบางทีมนะครับ หรือว่าในบางทีมก็ไม่ได้ต้องการการแปะไม้ที่เยอะขนาดนั้นอีกเหมือนกันยกตัวอย่างเช่นนะครับ ในทีม Nilou นะครับที่พอจอบอกว่าโดยปกติแล้วเรามักจะนิยมเล่นคู่กับไนดะใช่ปะคุณก็สามารถเอาคิราไป support ในทีมนั้นได้ เพราะว่าก็เรามีคนช่วยเรื่องการแปะไม้อยู่แล้วใช่ไหมครับ คือน้องน้องนาใช่ไหมที่เหลือคุณก็สามารถเอาคีระเป็นตัวละครสร้างโล่ให้คุณได้ ซึ่งก็ดีมากๆด้วย เพราะว่าเวลาที่มาเฟืองมันระเบิดใช่ไหมครับ มันมี damage ใส่เราด้วยถูกไหมเป็น damage ธาตุไม้ ซึ่งโล่คีระเนี่ยเป็นโล่ธาตุไม้เหมือนกัน damage ที่เป็นธาตุไม้ตัวโล่ธาตุไม้มันจะสามารถรับได้เยอะกว่าเนาะมากกว่าโล่ธาตุอื่นๆประมาณ 250%ก็คือพูดง่ายๆว่ามันหนามากๆในการรับกับตรงนี้เนาะก็เลยถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับ แล้วก็อีกทีมหนึ่งที่คุณสามารถเล่นได้ก็คือจะเป็นในส่วนของทีมควิกเคนเล่นคู่กับยาเอหรือไม่ก็เล่นคู่กับตัวของ อะไรวะคอรีนอะไรเงี้ยนะครับ คือทีมพวกนั้นเป็นทีมที่เราต้องการการแปะไม้เป็นระยะระยะอยู่แล้ว เราไม่ต้องการการแปะไม้เป็นแบบเรื่อยๆอ่ะเราขอแค่ว่ามีธาตุไม้มา refresh ระยะเวลาในการคงอยู่ของควิกเคนแค่เป็นจังหวะจังหวะแค่นั้นพอนะครับ เพราะงั้นปริมาณธาตุไม้ไม่ได้เป็นอะไรที่สำคัญมากนะครับ ซึ่งคีระสามารถให้ตรงนี้กับเราได้ นะครับ ก็ตรงนั้นก็ถือว่าโอเคเหมือนกันเนาะ ทีนี้ส่วนในเรื่องของกลุ่มดาวนะครับคิระไม่ค่อยมีกลุ่มดาวอะไรน่าสนใจเท่าไหร่นะครับแต่ว่าจะมี Big Spike อยู่ดาวหนึ่งที่โอเคก็คือจะเป็นดาว4นะครับก็คือเวลาที่ตัวละครของเรานะครับเวลาที่เรามีโล่ของคีระอยู่ใช่ไหมแล้วตัวละครของเราเนี่ยทำการโจมตีปกติชาร์จโจมตีพุ่งโจมตีต่างๆนานานะครับคีระเขาจะมีความสามารถในการแปะไม้จากนอกสนามเพิ่มเติมให้กับเราด้วย ซึ่งตรงนี้ช่วยเหลือได้บ้างในกรณีที่คุณเล่นกับในทีมที่คุณต้องใช้การแปะไม้เพิ่มขึ้นมา อย่างเช่นพวกแบบว่า Bloom Hyper Bloom อะไรเงี้ยก็อาจจะพอหยิบตรงนี้มาใช้งานได้บ้างอยู่นะครับก็ถือว่าเป็น Big Spike ตัวของตัวละครประมาณนึงเพราะว่าช่วยเหลือในเรื่องของการ support เพื่อนร่วมทีมนะครับแล้วก็จริงๆแล้ว C2 ก็น่าสนใจในกรณีที่คุณเล่น co-op นะครับเพราะว่าคีราเองถ้าสมมติว่าคุณไม่มี C2 เนี่ยก็คุณจะสามารถสร้างโล่ได้แค่ตัวเองเท่านั้น แต่ว่าพอคุณมี C2 ปุ๊บก็จะมีการแจกโล่ให้คนอื่นที่อยู่ในทีมของเราด้วยนะครับก็จะมีประโยชน์กับตรงนั้นนะครับ แล้วก็อีกทีนึงจะเป็นในส่วนของ C6 นะครับ ตรงนี้จะทำให้เวลาที่ตัวคิรานั้นกด skill ธาตุหรือว่าไม้ตายนะครับเพื่อนร่วมทีมก็จะได้รับโบนัสความเสียหายธาตุเพิ่มขึ้น ก็จะทำให้แรงมากขึ้นนั่นเองนะครับ C ที่น่าสนใจของคิระก็จะมีประมาณนี้เนาะ แล้วก็อีกตัวละครหนึ่งนะครับจะเป็นในส่วนของคาเว่นะครับก็คาเว่เป็นตัวละครธาตุไม้เหมือนกันนะครับจริงๆแล้วก็เก่งนั่นแหละหมายถึงว่าเก่งในแง่ที่ว่าเป็นตัวละครธาตุไม้นะแต่ว่าก็ดันมีปัญหาอยู่หนึ่งเรื่องเนาะก็คือดันทำให้ความเก่งของตัวเองลดลงผ่าน skill ธาตุคือหมายความว่าไอตัว skill E ของคาเว่ครับมีความสามารถในการระเบิดมาเฟืองทิ้ง ซึ่งมันไม่ค่อยดีถูกปะเพราะว่าเราไอทีมธาตุไม้เนี่ยมันเก่งเพราะมาเฟืองถูกปะเวลาเราสร้างมาเฟืองขึ้นมาปุ๊บอ่ะเราก็อยากจะ trigger มันให้กลายเป็น Hyper Bloom ให้มันกลายเป็น Burgeon อะไรเงี้ยเพื่อสร้าง damage เพิ่มเติม แต่ว่าคาเว่ดันมี skill E ที่สามารถระเบิด Bloom ตรงนั้นทิ้ง ซึ่งก็ทำให้เราเสียประโยชน์ในการสร้างพวก Hyper Bloom หรือว่า Burgeon อะไรตรงนี้ไปนะครับมันก็เลยทำให้โดยภาพรวมแล้วไม่ใช่ตัวละครที่ดีมากมายนัก ครั้นจะไม่กด skill E ก็ไม่ได้อีก เพราะว่าตัวละครตัวนี้มีค่า cost ในการกดไม้ตายที่สูงนะครับ ถ้าคุณไม่กด skill E อนุธาตุก็ไม่ได้ ก็ทำให้ ER requirement ที่ตัวละครต้องการก็จะเยอะมากขึ้นนะครับ ก็อาจจะไม่ใช่ตัวละครที่น่าเล่นอะไรมากเนาะ ก็เป็นตัวละครธาตุไม้ที่น่าจะหยิบมาใช้เป็นหลังๆ สุดในกรณีที่เราไม่มีตัวละครธาตุไม้อะไรเหลือแล้วนะครับ คาเว่ก็จะเป็นตัวละครในสล็อตนั้นนั่นเองนะครับ ส่วนเรื่องกลุ่มดาวก็ไม่ค่อยมีกลุ่มดาวอะไรเนาะที่มีความสำคัญหมายถึงว่าไม่ได้เปลี่ยน mechanic gameplay ของคาเว่สักเท่าไหร่นะครับคือไม่ได้ทำให้คาเว่กลายเป็นตัวละครที่น่าเล่นมากขึ้น เพราะงั้นเปิดไปก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเท่าไหร่นั่นเองนะครับ ต่อมาเป็นหนิงกวงนะครับหนิงกวงก็เป็นตัวละครธาตุหินสื่อเวทใช่ไหมหลักๆ แล้วก็เป็นตัวละครตัวหนึ่งที่สามารถทำ damage ได้โอเคประมาณหนึ่งเนาะไม่ได้แรงมากจัดจ้านด้วยความที่เป็น power level ของตัวละคร4ดาวด้วย แล้วก็ด้วยความที่เขาเป็นตัวละครธาตุหินด้วย เขาไม่ได้มีเรื่องของปฏิกิริยาธาตุใช่ไหมครับก็ทำ damage ได้ประมาณนึงกลางๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับเวลาที่ไปเจอกับคอนเทนต์ยากๆ เช่นในส่วนของ Spiral Abyss อะไรเงี้ยก็จะมีปัญหาได้นะครับแล้วก็ปัญหาหลักของตัวละครอีกหนึ่งเรื่องเลยก็คือเรื่องของ damage หลักค่อนข้างจะโฟกัสในเรื่องของ single target จนเกินไปนะครับไม่ว่าจะเป็นการชาร์จโจมตีของเขาไม่ว่าจะเป็น skill ultimate ของเขา 2 อย่างนี้นะครับมันเป็นจำนวนฮิตที่คงที่เนาะคือต่อให้มอนจะเยอะมากขึ้นเท่าไหร่ใดๆยังไงก็ตามนะครับมันก็จะมีจำนวนฮิตเท่านี้เสมอ ก็ทำให้ต่อให้เราจะแพ็คมอนให้มันดีใกล้กันมากแค่ไหนอะไรเงี้ยสุดท้ายแล้ว damage ที่เราสามารถทำได้มันจะไม่โตตามมอนนะครับมันจะได้เท่านั้นเลยนะครับก็เลยเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ค่อนข้างมีปัญหาเรื่อง AOE ประมาณหนึ่งนะครับก็อาจจะเหมาะแค่กับการรับมือกับสถานการณ์ Single Target ที่ Abyss รอบนั้นอาจจะไม่ได้ต้องการ DPS check สูงมากมายขนาดนั้น ก็อาจจะหยิบหนิงกวงมาใช้งานได้บ้างนะครับ แล้วก็ในแง่ของกลุ่มดาวนะครับจริงๆแล้วก็พอมีกลุ่มดาวที่หนิงกวงสามารถใช้งานได้อยู่ประมาณ 2-3 กลุ่มดาวเนาะก็จะมีดาว2นะครับที่ตรงนี้ช่วยทำให้เวลาที่คุณกดสกิล E ของหนิงกวงแล้วมันถูกทำลายไปใช่ไหมเราสามารถไล่สกิล E ได้ใหม่ ตรงนี้ก็ช่วยหลาย ๆ เรื่องเนาะเพราะว่าสกิล E ของหนิงกวงก็มีความสามารถในการต้าน projectile ใช่ไหมเวลาที่มีลูกธนูมีลูกอะไรต่าง ๆ มาไอตัว Jade Screen นี่ก็พอจะรับได้บ้างนะครับแล้วก็ Jade Screen เองก็มีความสามารถในการเพิ่มเรื่องของโบนัสความเสียหายหินด้วยก็ทำให้เราสามารถแจก buff ให้เพื่อนร่วมทีมได้บ้างอีกเหมือนกันประมาณนี้นะครับแล้วก็ถ้าเราใช้ในจังหวะที่เหมาะสมนะครับก็จะทำให้ปริมาณอนุธาตุที่เราสามารถสร้างได้เยอะขึ้นด้วย คือต้องระมัดระวังในการใช้งานนิดนึงเนาะก็คือถ้าคุณกด E แล้วละม่านทำลายแล้วคุณกด E ซ้ำตรงนั้นเนี่ยอนุธาตุจะได้แค่รอบเดียวนะครับมันติด cooldown แต่ว่าถ้าคุณเว้นระยะสักนิดนึงนะครับมันจะสามารถสร้างอนุธาตุได้เพิ่มขึ้นได้อยู่ นะครับผมประมาณนั้นนะครับแล้วก็อีกดาวหนึ่งที่หนิงกวงสามารถหยิบไปใช้งานได้จะเป็น C6 แล้วก็ถือว่าเป็น power spike ของตัวละครเนาะถ้าไม่มีดาวนี้พอจอไม่ค่อยแนะนำให้เล่นหนิงกวงเท่าไหร่นะครับคือมันเป็นตัวช่วยในการทำให้สกิลของหนิงกวงอ่ะมันแรงมากขึ้นนะครับถือว่าเป็น part หลักของ damage ของตัวละครเหมือนกันนั่นเองนะครับผมประมาณนี้เนาะก็เลยกลายเป็นว่าโดยภาพรวมแล้วตัวละครสี่ดาวในรอบนี้พอจอมองว่าไม่ค่อยมี value ที่สูงอะไรมากมายนะครับหนิงกวงก็หา value ได้ยากคาเว่ก็ไม่ค่อยได้ใช้ขนาดนั้นใช่ไหมครับก็อาจจะมีแค่ในส่วนของคีราละเท่านั้นอะไรเงี้ยที่คุณสามารถหยิบไปใช้ประโยชน์ได้จริงๆใน Abyss เนาะแต่ว่าก็ต้องพูดเผื่อไว้นิดนึงละกันเพราะว่าตอนนี้ end game content ของเรามันมี Imaginary Theater ด้วยใช่ไหมซึ่งก็มี requirement เรื่องตัวละครเพิ่มขึ้นนะครับก็อาจจะทำให้ตัวละครพวกนี้ที่แบบว่าอาจจะณปัจจุบัน value ไม่ได้สูงมาก แต่ว่าก็อาจจะได้เห็นหยิบมาใช้กันบ้าง เพราะว่าเราต้องการตัวละครเยอะขึ้นในการเคลียร์คอนเทนต์นั่นเอง ถูกไหมก็การได้ตัวละครพวกนี้ไปเก็บไว้บ้าง ก็อาจจะเป็นเรื่องที่ดีก็ได้นะครับเพียงแต่ว่าณปัจจุบัน value เขาไม่ได้สูงขนาดนั้นเท่านั้นเองนะครับผมอ่ะต่อมามาดูที่อาวุธกันบ้างนะครับ ก็จะมีในส่วนของ 5 ดาวนะครับมันจะมีในส่วนของ Verdict กับในส่วนของ Key of Khanitsu ใช่ไหมครับ เริ่มที่ Verdict ก่อนนะครับ Verdict เอาจริงๆแล้วก็เป็นดาบประจำตัวของนาเวียนะครับ ถามว่าดีมากไหมก็ดีแหละก็ดีกับนาเวีย เพียงแต่ว่าสำหรับตัวละครดาบใหญ่ มันมีดาบอยู่เล่มหนึ่งที่โดยรวมแล้วค่อนข้างจะดีมากๆ แล้วก็ทำให้แบบว่าเอาอาวุธ 5 ดาวที่เป็นดาบใหญ่หลาย ๆ ชิ้น ค่อนข้างจะมี value ที่ลดลงนะครับ ก็คือจะเป็นในส่วนของ Serpent Spine ก็ Serpent Spine ที่เป็นอาวุธ BP เนี่ย โดยภาพรวมแล้วถ้าคุณขัดเยอะๆ แล้วก็สามารถเลี้ยง perk อาวุธได้ดีพอเนี่ย โดยรวมแล้วมันค่อนข้างจะอยู่ในเกณฑ์ที่ใกล้เคียงกับอาวุธ 5 ดาวหลายๆชิ้น ซึ่งรวมถึง Verdict เลยด้วยนะครับ ก็เลยทำให้บางคนที่เปิด BP เรื่อยๆแล้ว แล้วก็มีการขัดไออาวุธพวกนั้นไว้แล้วอะไรเงี้ยนะครับ Verdict อาจจะไม่ใช่ตัวเลือกที่น่าหยิบมาใช้งานมากมายขนาดนั้น แล้วก็รวมถึงกลุ่มดาวของนาเวียด้วยนะครับ กลุ่มดาวนาเวีย C1 ไม่ค่อยช่วยอะไรเท่าไหร่เนาะ แต่ว่า C2 ค่อนข้างช่วยเยอะนะครับ มีเรื่องของการแจก crit rate ให้เราเวลาที่เราเก็บ stack ได้เยอะๆใช่ไหมครับทำให้สกิล E ของเรามี damage โดยรวมเฉลี่ยที่สูงมากขึ้นนะครับ ก็ พอจะไม่แน่ใจเหมือนกัน ส่วนตัวพอจะแนะนำว่าสำหรับใครก็ตามที่อาจจะบอกว่ามี Serpent Spine อยู่แล้ว อยากอัปเกรดนาเวียจริงๆ อาจจะไปลองโฟกัสที่กลุ่มดาวดูก็ได้นะครับเผื่อจะใกล้ C2 มากขึ้น หรือว่าแต่ว่าถ้าสำหรับใครก็ตามที่ไม่มี Serpent Spine เนาะอาจจะมีอาวุธไม่ได้เยอะมากมายอะไรเงี้ยที่เป็นดาบใหญ่ ก็อาจจะลงทุนเปิดที่อาวุธประจำตัวก็ได้นะครับเพราะว่า C1 นาเวียโดยรวมแล้วไม่ค่อยน่าสนใจขนาดนั้น เออนะครับแล้วก็อีกอันนึงนะครับก็คือจะเป็นในส่วนของ Key of คณิสุดนะครับอันนี้ต้องบอกว่าเป็นอาวุธที่ดีมากๆนะครับสำหรับตัวของ Nilou เลย ก็มีอาวุธ 5 ดาวไม่กี่ชิ้นเนาะที่ทำให้ทีม DPS ดูฉีกขึ้นมา ซึ่ง Key of คณิสุดเนี่ยเป็นอาวุธประเภทนั้นนะครับตัว Key of คณิสุดแจกเรื่อง HP เปอร์เซ็นต์ให้กับเราใช่ไหมครับซึ่งพอ Nilou ได้ HP เปอร์เซ็นต์ไปตรงนี้เนี่ยนะครับมันทำให้มาเฟืองของเราซึ่งเป็น damage ของทั้งทีมถูกไหมมี damage ที่แรงมากขึ้นนะครับแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องเลยก็คือมันมีเรื่องของการแจก EM ให้กับเพื่อนร่วมทีมของเราด้วย ซึ่ง EM ก็มีผลต่อเรื่องของการสร้างมาเฟืองอีกเช่นเดียวกันนะครับก็ทำให้ทั้งเพื่อนร่วมทีมของเราทั้งทีมแรงขึ้นทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นมาเฟืองที่เกิดจากใครก็ตาม จะเกิดจากตัวละครที่เรา build EM หรือเปล่า หรือว่าจะเกิดจากตัวละครที่เราไม่ได้ build EM ก็ตามใช่ไหมครับพอเรามี Key of คณิตสดช่วยก็ทำให้ทีม DPS ของเรามันดูดีขึ้นเนาะก็เรียกได้ว่าถ้าใครจะ main Nilou จริงๆ พอจอก็ค่อนข้างแนะนำนะ เพราะว่ากลุ่มดาว Nilou เองก็ไม่ได้ซีเรียสมากมายอ่ะเป็นอะไรเป็นกลุ่มดาวที่ไม่ได้สำคัญมากขนาดนั้นนะครับแล้วก็เพิ่มเรื่องของทีม DPS ไม่ค่อยได้เยอะ การลงทุนกับกลุ่มดาวของน้องนาฮิดะจะค่อนข้างดูดีกว่าเนาะไปถ้าจะเปิดซี Nilou จริงๆไปเปิดซีน้องนาค่อนข้างคุ้มกว่าเยอะนะครับการลงทุนกับ Nilou จริงๆลงทุนที่ Key of คณิสุดจะค่อนข้างคุ้มกว่านะครับแต่ว่าไม่เป็นไรอย่างที่ทุกคนรู้แหละนะครับว่าอาวุธ 5 ดาวเกมนี้มันไม่ได้จำเป็นอะไรมากมายนะครับถ้าเราไม่ได้มีงบเยอะก็ไม่ต้องเปิดก็ได้ เพียงแต่ว่าถ้าใครมีงบเนี่ยพอจอก็แนะนำว่าใครจะเล่น Nilou เนาะก็มี Key of คณิสุดไว้จะดีนะครับเพราะโดยรวมแล้วมันทำให้ทีมของเราดีขึ้นเยอะนะครับแล้วก็ในส่วนของ 4 ดาวรอบนี้นะครับส่วนตัวพอจอมองว่าพอมีที่ใช้งานได้บ้างนะแต่ว่าก็ไม่ได้เยอะนะครับเรียกได้ว่าค่อนข้างเค็มประมาณหนึ่งเหมือนกันนะครับ ลัสนะครับณปัจจุบันน่าจะมีแค่ไม่กี่ตัวเนาะที่หยิบไปใช้งานได้ จะมีในส่วนของน้องโยอินะครับหลักๆเลยที่สามารถใช้งานได้จะมีแค่โยอิชายไม่ค่อยเหมาะมากเท่าไหร่นะครับถึงแม้ว่าจะมีเรื่องของการโจมตีปกติที่แรงขึ้น แต่ว่าชายก็มี combo ของการชาร์จโจมตีเหมือนกัน ซึ่งไอตัวลัสมันก็จะไปลด damage ตรงนั้น ก็ทำให้โดยรวมแล้วอาจจะไม่ได้น่าใช้มากขนาดนั้นนะครับก็ไซฟอร์ถือว่าเป็นดาบที่ค่อนข้างโอเคนะครับมีเรื่องของการแจก EM ให้เรา แล้วก็ออฟลองมีเรื่องของการแจกค่าพลังงานให้เราใช่ไหมครับก็พอจะมีบางตัวละครที่สามารถหยิบไปใช้งานได้ เช่นในส่วนของคาสนะอะไรเงี้ยเออนะครับคาสนะก็อยากได้ทั้ง EM แล้วก็ทั้ง ER ใช่ไหมแถม ER ตรงนี้ก็สามารถแจกให้เพื่อนร่วมทีมได้ด้วย ก็ถือว่าเป็น 1 ดาบที่เป็น best in slot ของตัวคาสนะเขาเลยนะครับแล้วก็อีกบางตัวละครที่สามารถใช้งานได้ก็จะเป็นชิโนบุอะไรเงี้ยนะครับเอา EM ไปใช้งานให้กับตัวเองใช่ไหมครับแล้วก็เอา ER ไปแจกให้เพื่อนร่วมทีมอะไรเงี้ยเออก็สามารถเอาไปใช้งานได้อยู่นะครับก็ถือว่าเป็นดาบที่โอเคนะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือจะเป็นในส่วนของ Dragon Bane นะครับอันนี้ต้องบอกว่ามาทุกตู้จะตู้ไหนตู้ไหนก็มาอยู่เรื่อยนะครับไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอะไรกับไอหอกอันนี้นะครับก็เป็นหอกที่แจก EM ให้กับเราสูงที่สุดแล้วในเกมนะตอนนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของ perk อาวุธเองก็เป็นเรื่องที่ว่าถ้าสมมติว่าคุณทำปฏิกิริยาธาตุใช่ไหมครับมีบนหัว monster มีธาตุน้ำอะไรเงี้ยก็จะทำให้เราสามารถทำ damage ได้แรงมากขึ้นใช่ไหมครับก็ณปัจจุบันมีคนที่หยิบไปใช้งานได้หลักๆอยู่แค่ 2 คนมั้งฮูเต๋ากับไรเดนเออนะครับไรเดนเอาไปใช้ในแง่ของ EM เฉยๆนะครับส่วนฮูเต๋าก็ได้ใช้ทั้ง EM แล้วก็โบนัสความเสียหายด้วยนะครับแต่ว่าในกรณีที่คุณมีโฮมาแล้วก็อาวุธชิ้นนี้ก็จะไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่แหละนะครับแล้วก็ในเมื่อไรเดนได้ใช้แค่ EM อย่างเดียวใช่ไหมก็ไปหาอาวุธชิ้นอื่นที่แจก EM ได้ก็โอเคไม่แพ้กัน เพราะงั้นก็อาจจะไม่ใช่เป็นอาวุธที่มี value สูงอะไรขนาดนั้นนะครับส่วนเดอร์เบลกับตัวของ Eye of Perception ตรงนี้ไม่ต้องพูดถึงแล้วกันเนาะเออนะครับก็ ไม่เคยมีที่ใช้นะครับ แล้วก็ณปัจจุบันก็ไม่เคยมีที่ใช้เหมือนเดิมนะครับ ก็ประมาณนั้นละกัน เอาเป็นว่าโดยภาพรวมแล้วตู้อาวุธรอบนี้พอจอมองว่าค่อนข้างเค็มละกันนะครับ5ดาวอย่างตัวของ Verdict ค่อนข้างจะ มี Serpent Spy ที่สามารถแทนที่ได้นะครับ ส่วนคีย์ก็โอเคมันดีมันดีจริง เพียงแต่ว่าอาวุธตรงไอ้ที่อยู่ด้านข้างตรงเนี้ยมันค่อนข้างจะไม่ค่อยมี value เท่าไหร่พอจอแนะนำว่าไม่เปิดจะคุ้มค่อนข้างคุ้มค่ากว่าเออนะครับเพราะว่ามันได้ประโยชน์กับ ID ของเราค่อนข้างน้อยอะนะครับผมแล้วก็ตู้อาวุธเป็นตู้ที่ค่อนข้างแพงด้วย กว่าจะการันตีได้อาวุธที่คุณต้องการก็ต้อง อะไรอะถ้าคุณโชคร้ายจริงๆก็อาจจะต้องใช้ถึง 3 การันตีอะเออนะครับมันก็ค่อนข้างจะแบบ เหนื่อยหน่อยเออก็เอาเป็นว่าไม่อย่าไปเปิดละกันสำหรับตู้อาวุธรอบนี้ละนะครับ
ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับอ้อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะ เวลาที่ผมอัพคลิปอะไรใหม่ๆเนี่ยมันจะได้ขึ้นแจ้งเตือนที่หน้าฟีดกันเพื่อนๆนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปอย่าลืมติดตามรับชมกันนะสำหรับวันนี้ผมไปก่อนแล้วกันครับ